สวัสดีครับคุณส่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านยินดีนะครับที่สนใจแล้วก็ติดตามดูวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้จะให้ดูวันนั้นที่ พิมพ์ส่งเขาได้ใส่ขุยพร้าวลงไปนะครับขุยพร้าวที่ไปเอามาจากสุราษฎร์เกาะสมุยนะวันนั้นไปเที่ยวมาแล้วก็ไปเอาขุยพร้าวมา แล้วเราก็ใส่ตรงขอบมันบริเวณขอบเนี้ยแต่พอเราใส่เข้าไปปุ๊บเนี่ย ตรงกลางเราก็ใส่อาหารปกติแต่ดูลักษณะอาหารตรงเนี้ยมันจะข้นไปถ้าเป็นอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไง
ร้อนมาก
มันจะกลายเป็น ตายนึ่งนะครับตายนึ่งอ้าวตายแล้วครับดูนี่ครับตายนึ่ง เนี่ยเนี่ยตัวอย่างเงี้ยตายนึ่งดูตายนึ่งเนี่ยเนี่ยคือยืดตาย คือ over feeding หรือ ถ้าเป็นลักษณะนี้นะที่ทำได้คือเติมน้ำอย่างเดียว
พอแป้งมีแป้งมีเติมแต่น้ำ
เติมน้ำ เติมน้ำอย่างเดียวแป้งมีไม่อย่างนั้นก็ไอแป้งนี้จะแข็งเป็นแผ่น แล้วก็หนาเหมือนที่เคยเป็นนั่นแหละแล้วก็เนี่ยหนาหนาเหมือนฝั่งนี้แล้วก็ตายในที่สุดแต่ใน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 เนี่ยเออเนี่ยข้างล่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยคือหนาไงเห็นไหมเป็นแผ่นอ่ะเห็นไหม เป็นแผ่นแล้วก็มันอยู่ข้างล่างเพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยต้องเติมน้ำแล้วคลุกใหม่ เราเอาไอ้นี่มาซิ
น้ำนะครับ
ไม่เอานี่มาเอาน้ำไก่นี่มาคลุก
น้ำประมาณน่ะประมาณ
คลุกคลุก เงี้ยต้องแก้ก่อนที่มันจะตายหมดเนี่ยอย่างเงี้ยเอาน้ำใส่นี่ แล้วก็คลุก เนี่ยเห็นไหม อ่ะน้ำใส่คลุกเนี่ยมันไม่ละลายเห็นไหม
มันมันอยู่ที่ขั้นขั้นตอนละลายละลายแป้งอย่างเดียว
อ่ะละลาย
อ่าใช่
เอาละลายเนี่ยเอาใหม่คลุกใหม่ละลายใหม่
ตอนละลายแป้ง
ถ้าไม่งั้นก็จะแห้งอย่างเงี้ยเป็นแผ่นแล้วก็ตาย คลุกใหม่ละลายใหม่ครับ เนี่ยเอานี้คลุกเลยเอาเอานี้คลุกเลย
เดี๋ยวเอาน้ำน้ำราดราดแล้วกัน
คือมันต้องกินอ่ะมันต้องกินอ่ะใช่ไหม
ยืนเพื่อมันจะไม่ใหญ่
มันต้องกินให้หมดแล้วก็สุดท้ายก็เหลือแต่ขี้มันอ่ะ เนี่ยเออต้องคลุกให้เป็นแป้งอย่างนั้น ทีนี้พอมันเป็นน้ำปุ๊บ น้ำแฉะๆทำไงครับ
ก็เอากากมะพร้าว
ก็เอากากมะพร้าวใส่แต่ถ้าเราใส่แป้งให้มันหนาอย่างเงี้ยมันเป็นไง
มันมัน
มันเป็นแผ่น ใช่ไหมถ้าแผ่นบางๆมันก็ดีดิโรตีใช่ไหมแต่ถ้าแผ่นหนาเป็นไง
แต่ ความมันก็
แผ่นหนามันก็เป็น
ละลาย
เป็นเหมือนแผ่นกระดาน แผ่นซีเมนต์ที่บังหน้ามันมันก็ร้อนใช่ไหมล่ะ
ใช่
พอร้อนปุ๊บข้างล่างเกิดความร้อนเป็นไงตาย ไปนึ่ง เกิดความร้อนนี่ถ้าเป็นอย่างนี้เราต้องคลุกเนี่ยอาหารมันไม่ย่อยอะไรอย่างเงี้ยไม่กิน
ต้องทำเจียจาง
ใช่ต้องให้ให้เป็นแบบนี้ ไอ้เมื่อกี้อะนะ ที่เป็นแผ่นขาวๆเนี่ย อาหารเนี่ย ถ้าเป็นน้ำชาใสเหมือนน้ำชาก็ไม่ดี ถ้าข้นประมาณโอวัลตินนี่ก็กำลังดี
กลมกล่อมนะครับตอนนี้
อ่าถ้าเป็นโจ๊กนี่ไม่ได้ละเพราะว่าเข้มข้นไปมันจะร้อนแต่ตัวเนี้ยไม่ใช่โจ๊ก เป็นแผ่นโรตีเลย
การละแม่เลย
เออเป็นกะละแมเลยใช่เป็นตังเมด้วยเป็นตังเมด้วยใช่ไหมใช่ไหมเอาตังเมเหนียวเลยอ่ะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไอ้นี่เราต้องเนี่ยคลุกอย่างนี้เออ เนี่ยเราคลุกครับ
วันนี้ใส่ข้าวโพดไป
คลุกอ่า เสร็จแล้วมันก็จะกิน
แล้วเราใกล้กินแล้วอัดผมอัดใหญ่เลยวาง
เออเสร็จแล้วมันก็จะกินตอนที่มันกำลังกินกินเนี่ยอัดได้แต่ว่าต้องต้องเป็นแบบนี้ด้วยคลุก แล้วมันถึงจะไม่เป็นแผ่น พอมันดูดกินปุ๊บเป็นไงครับ
อันนี้มันมันใส่ออกมาไม่ได้เลยเนี่ย
เดี๋ยวก่อนถ้ามันดูดกินปุ๊บมันก็หมดใช่ไหม
ใช่
พอหมดก็จะเห็นเป็นสีอะไรครับ เห็นเป็นสีดำจะไม่เห็นเป็นสีขาวเป็นปื้นเป็นแผ่นตังเมแบบนี้แผ่นโรตีแบบนี้ อ่า ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนิดหน่อยแต่อันเนี้ยใช่เนี่ยอย่างเงี้ยใช่เนี่ยอย่างเงี้ยตรงเนี้ยกิน
โอ้โหจะใส่มองไม่เห็นสีนี่เลยเอาตีมาใหญ่
เนี่ยดูดูตรงนี้ลักษณะที่ใช่คือต้องเป็นประมาณนี้ครับ เป็นประมาณนี้คือ เนี่ยไม่ไม่เป็นแผ่นเนี่ย แต่ว่าอันนี้ก็ก็เริ่มเป็นโจ๊กแล้วเหนียวแล้วตังเมก็ต้องเติมน้ำไอ้ตรงนู้นเนี่ยแผ่นโรตีละใช้ไม่ได้ต้องเติมน้ำแล้วก็คลุก พอเราคลุกปุ๊บมันเป็นยังไงครับคลุกปุ๊บมันก็จะกลายเป็นแบบแบบนี้เหมือนที่พี่บุญส่งทำไปเนี่ยมันก็จะเป็น อ่าเละๆพอเละๆปุ๊บก็ดูเหมือนจะแฉะๆไม่แห้งก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปพอขุยมะพร้าวลงไปปุ๊บมันก็เป็นการปรับปรับปรุงวัสดุปลูกก็คือทำให้ขุยมะพร้าวกลายเป็น เป็นอ่า จุลินทรีย์สามารถเอาไปเพาะเมล็ดผักได้ ขุยมะพร้าวก็จะดำ พอออกมาก็จะเป็นเม็ดเม็ดไอ้ขี้หนอนดำๆอ่ะ อันนี้คือวิธีการที่ที่เรากำลังเลี้ยงอยู่นะครับส่วน วันก่อนเนี่ยจะเห็นว่ามันหนานะ หนาเกือบเต็มบ่อเลยแล้วทำไงครับแบ่งจากบ่อนี้มาบ่อนี้ก็คือจากหนึ่งเป็นสอง แล้วจาก
รถอัด
บ่อนี้บ่อนี้เราก็แบ่งออกไปที่บ่ออื่นส่วนบ่อนี้
น้ำ
บ่อนี้เราใส่หัวท้ายเล็กอยู่เดี๋ยวถ้ามันเยอะขึ้นเต็มบ่อเราก็จะต้องแบ่ง แบ่งออกไปเป็นสองบ่อเพื่อให้ไอ้ความหนาแน่นของเขา ไม่หนาแน่นมากเกินไปให้มันลดลง อ่าคลุกหน่อยครับคลุกหน่อยครับเนี่ยแห้งชัดเจน ชัดเจนครับชัดเจนครับ
ชัดเจน เปียกเปียก
อ่าเป็นเป็นเป็นตังเมแล้วเห็นไหม อ่าอ่าพี่ส่งดูเป็นตังเมแล้วเห็นไหม
มันไม่ใช่เอออันนี้มันทุบทุบน้ำเร็วดูดน้ำเร็วนะนี่
อืมเอามาดูดน้ำไงก็ต้องเติมน้ำไง เออวันหลังเราก็เปิดน้ำเข้ามาฉีดเลย
เอาทีหลังจะได้เข้าใจดีไง เอามันดูเออ
แฉะ ชื้นชื้น
ต้องเช็ดไว้
เกือบแฉะ ชื้นชื้นแต่ไม่แฉะ คือตอนเช้าอ่ะที่เรามาดูอ่ะเราต้องใส่น้ำให้มันแฉะๆหน่อยใช่ไหม มันพอระหว่างวันใช่ไหม ในระหว่างวันมันจะได้แบบเออเจอความร้อนทนความร้อนได้นะเอาพี่ทรงขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ
เอาเนี่ยเนี่ยใส่น้ำพอ